สวัสดีครับวันนี้ สวัสดีครับโชว์
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ
พี่เขียว วันนี้ นะครับ พาเพื่อนๆนะครับมาชมการเรียนการสอนเนาะ สาขาวิชาช่างเครื่องเรือนและตกแต่งภายในเนาะอันนี้เป็นงานอลูมิเนียมถูกต้องไหมครับ
ครับผม
ตอนนี้กำลังทำอะไรครับตอนนี้
ตู้ขายผลไม้ครับ
ตู้ขายผลไม้ สนนตู้หนึ่ง ราคาใบละเท่าไหร่ครับ
หัวหน้าแผนกยังไม่คิดครับ
เหรอเอาแล้วปกไอตัวที่ทำก่อนหน้านี้ตัวเท่าไหร่ 1,500เหรอ
อันไหนครับ
ถึงไหม2,000เลยเหรอ
มันคนละแบบกันกับตู้กระจกครับ
คนละแบบกับตู้กระจก
ตัวนั้นมันตู้ไว้โชว์ครับ
ลักษณะก็จะประมาณนี้ครับก็เป็นตู้ขายผลไม้อันนี้เป็นตู้2ชั้นนะครับ
มันเป็นตู้สองชั้นนะครับ อันนี้เป็นตู้
ชั้นเดียวเนาะ
ชั้นเดียวครับแต่มันจะแบ่งครึ่งครับครึ่งหนึ่งใส่น้ำแข็งครึ่งหนึ่งใส่ผลไม้ครับ
อ๋อ ดีดีดีนะครับอันนี้คือตัวไม่ใช่ตัวอย่างเนาะอันนี้คือตัวที่ประกอบไปแล้วนะครับ ส่วนสำหรับบางคนที่ยังไม่ได้ตัดหรือตัดยังไม่เสร็จเนาะ ก็จะประมาณนี้นะครับ อันนี้เราได้ตัดไปบ้างหรือยัง
ตัดไว้บ้างแล้วครับเหลืออีกประมาณ
เหลืออีกกี่ตู้
ครบแล้วครับทำกลุ่มละ2ตู้ครับ
ครบแล้ว เอาแล้วที่ตัดนี่คือทำเพิ่มเหรอ
ไม่ครับที่ตัดนี่คือทำฝาปิดมันครับ
อ๋อฝาปิด อย่าได้กังวลนะครับสำหรับใครที่มาเรียนนะครับที่โรงเรียนอัสสัมชัญเทคนิคนครพนมนะครับ ได้แน่นอนก็คือนะครับทักษะการทำงานนะครับ
นี่ครับจานตัวนี้เสร็จแล้วครับ
เอาไปใช้ประกอบอาชีพได้ครับ เดี๋ยวทางฝั่งนี้นะครับ นักเรียนก็จะโชว์ตัวที่ทำสำเร็จไปแล้วนะครับหนึ่งตัวก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ
ตัวนี้เป็นตัวที่ทำเสร็จแล้วครับ
คิดว่าน่าจะมี 1,500แต่ว่าไม่น่าจะอยู่เนาะ 1,500แต่อาจจะยังไม่เรียบร้อยเนาะก็ควรจะน่าจะเก็บงานอีกพอสมควรเนาะอันนี้ก็เป็นตัวอย่างครับประมาณนี้นะครับ
ครับผม
ไม่กล้าปิดเปิดกลัวมันจะ แตก กลิ่นกาวยังแบบไอ้นี่อยู่เลยนะครับ
ฮะ
ขนาดก็ประมาณ
ไม่มันได้อยู่มันได้
ขนาดกว้างเท่าไหร่
อันไหนครับ
กว้าง
80ครับ
25ยาว 80ยาว 80
เอ้ยมันยาว 80 กว้าง26ถึง27ครับ
25 26โดยประมาณเนาะจากสายตานะครับ
ไม่ต้องหรอก 79.5 ได้อยู่ มันขนาดได้อยู่
อันนี้คือถือว่าถ้าเรียนจบนะครับหลักสูตรนี้นะครับสามารถเอาไปประกอบอาชีพ เป็นอาชีพติดตัวได้เลยนะครับ
กินอะไร
รถใครวะรถใครวะ <laughs> เตะทิ้งเลย <laughs> นี่คือเป็นอุปกรณ์เนาะอันนี้เป็นอุปกรณ์อะไรครับอันนี้เป็นอุปกรณ์ส่วนไหนครับ
ตัวเข้ามุมครับ
ตัวเข้ามุมเนาะอันนี้เราไม่ได้ใช้ใช่ไหมครับหรือว่าต้องใช้ประกอบ
เราใช้ครับ
อ๋อจะแสดงว่าทุก
มันจะเป็นตัวอลูมิเนียมที่มันเข้ามุมครับ
ตู้นี่คือต้องมีอันนี้
ต้องมีครับไม่งั้นมันจะไม่เป็นมุมแบบนั้นครับ
อ๋อแสดงว่าต้องติดอ๋ออันนี้ตัวเข้ามุมเนาะ อุปกรณ์ที่ใช้วันนี้ก็อลูมิเนียมเนาะตลับเมตรดินสอนะครับ ฉากเนาะ ครับ เอาฝากเป็นกำลังใจให้ นักเรียนชั้นปวช2เนาะในวิชางานอลูมิเนียมนะครับ